เนี่ยเราเกรงว่าเราเราติดนี้แล้วตอนพับมันจะมีปัญหา
อ๋อกลัวจะพับไม่ได้ใช่
อ่าคราวนี้เราเราก็เลยต้องเอามา test ก่อนตอนเราติดปุ๊บ
อันนี้คือที่ติดกล้อง
เนี่ยติดติดติดมือถือสมมติว่าเราไปขี่เราจะดู
ติดมือถืออะไรอย่างนี้เนาะอืม
จี พี เอสอะไรเงี้ยหรือเด็กฟังเพลงฟังอะไรมันจะได้นะ เพลิดเพลินตอนไปขี่หรือว่าติดจีพีเอส
เพลิดเพลินเพลิดเพลิน
หรือว่าดูเวลาดูอะไรก็ว่าไปดู
เราก็เลยติดอ c เซสซอรี่เยอะซะหน่อย
เออคราวนี้เรากลัวว่าปัญหาตอนพับแล้วมันจะพับไม่ได้ อันนี้มันจะไปติดตัวถังเราก็เลยลองดูก่อน
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันผ่านแล้ว ก็คือวิธีพับก็ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ติดละ
อืม
ติดละเราก็จะใช้วิธีนี้เอา
อ๋อเพราะว่าถ้าเห็นที่นี่มามันก็จะติด
อ่าเนี่ยเราจะ ติดปุ๊บเราดัดนี่อ่าหมุนได้ไหมนะได้ละ เห็นไหม
อ๋อไม่งั้นมันพับแฮนด์ไม่ได้
เนี่ย อ่าเราเราบิดตรงนี้ นะก็หมุนขึ้น นะ
อืมอ๋อมันจะหมุนแฮนด์ไม่ได้
ได้ละ อ่าเห็นไหม Dahon นี้เป็นรถที่พับง่ายรถที่เขาเขาเขาทำออกแบบมาดี มีจุดแดงให้เราเลื่อนถึงจุดแดง
อ๋อจุดแดงเขาทำมี mark ไว้
เนี่ยจุดแดง ใช่แล้วก็เลื่อนให้ถึงจุดแดงพอ
เนี่ยเขาเขียนไว้ว่านี่ไงเขาเขียนว่า
จุดแดง ใช่ อ่า
อ๋อเป็นไอเดีย folding
ใช่ เนี่ย
head mark มีเครื่องหมาย
นะเสร็จปุ๊บ แล้วก็ปลดตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะตัวล็อกไม่ให้ตรงนี้คลายออกมา
อ๋อเป็นตัวปลดง่ายเนาะ
เนี่ยตัวเนี้ยเปิดมามันจะติดเห็นปะเราต้องตรงนี้ก่อน นะเนี่ย
อ๋อมีพลาสติกที่
อ่าตรงนี้เป็นตัว safe safe ว่าตอนรถวิ่งวิ่งอยู่มันจะตรงนี้จะไม่คลายออกมาแน่นอน
อ๋ออ๋อตอนนี้มันจะบิดบิดได้
ใช่แล้วก็มันจะมันจะเป็นสปริง
อืมสปริง
ชัดๆเลยในในคลิปเขาอาจจะไม่ ละเอียดเขาอาจจะไม่อธิบายละเอียดว่าเขาก็ปลดปลดให้ดูแต่ในที่จริงมันเป็นสปริงนี้
อืมแต่จริงเป็นสปริงเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้
อ่าตรงนี้เห็นไหม แล้วมันเด้งปุ๊บตรงเนี้ยมันจะเป็น
อ๋อ
safety ตรงที่ว่าเห็นไหมยังไงก็ไม่หลุดเราวิ่งวิ่งไปสะเทือนยังไงก็ไม่หลุด
อ๋อมันก็ออกไม่ได้ อืม
ตรงนี้เราปลดต้องปลด safety ตรงนี้แล้วก็แกะมาเห็นไหม
ต้องต้องเอา safety
อ่า
เหงียนมาตรงนี้หน่อยนึงอืม
ใช่ไหม แล้วก็เสร็จปุ๊บตรงนี้มันมีที่ล็อกเห็นไหมเห็นไหมว่า
อ๋อมัน เสีย
ตรงนี้มันมีที่ล็อกขานี้ไว้แกะเห็นไหมนี่
ไหนมีที่ล็อกอ๋อล็อกล็อกกับตัวที่ปลดแล้ว
เห็นไหม อ่าเห็นไหม อ่าเห็นไหมล็อกไว้ไม่ให้มันมันขึ้นไปข้างบน
อืม
เห็นไหมคือตรงนี้บางทีในคลิปเขาอาจจะทำเร็วๆอาจจะไม่ได้บอกเรา เห็นไหม เนี่ย มันก็คือลงไปดัง
ล็อกมันปึ๊ก
ปึ๊กเห็นไหม
อืม
ปึ๊กอันนี้ไม่ต้องสนใจมันแล้วก็ตรงนี้มันจะหลุดลงมาเอง ไหมพับลงมา
อ๋ออันนี้มันจะพับลงมา
เห็นได้ป่ะตอนพับลงมาเนี่ย นะไอตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย
หืม
ตรงล้อเห็นไหม เป๊ะ เห็นยัง แน่ไม่โดนเลยเห็นไหม
อ๋อ ที่จับกล้อง
ใช่ตรงนี้มันจะมาค้ำอยู่ที่ยางพอดี นะจะไม่โดนตะเกียบไม่โดนอะไรเลย เห็นไหม
อ๋อมันจะเป็นรอยไหม
มันพอดีเป๊ะเลยไม่เป็นไรเห็นไหมมันไม่โดน
<laughs>
มันมายางมันค้ำตรงนี้แหละตรงกลางเนี่ยตรงนี้เป็นยาง
อืม
เห็นไหม
อันนี้คือพับคอลงมาแล้ว
อ่าคือตอนแรกเราเป็นห่วงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปโดนอะไรหรือเปล่า โดนนู่นโดนนี่
อืม
เห็นไหมเห็นได้ว่ามันไม่โดน เนี่ยอันนี้มันพับได้อยู่แล้วอันนี้อันนี้ basic อยู่แล้วใครก็รู้นะ
อ่า
ขาเนี่ยกดนะมันมีหลายรุ่นกด
ขาเหยียบมันพับได้เนาะอืม
คราวนี้ ตรงนี้เขาก็ให้เอามาข้างหน้าอย่างนี้ นะ
ขาเหยียบต้อง
ตอนนี้เราติดไอเนี้ยเรากลัวอีกเรากลัวว่าไอ้ตอนพับ
เออใช่มีติดไฟฉายอีกเยอะเยอะแยะมากมาย
พับมาจะโดนไหม จะโดนนี้นะ
เราติดเยอะมาก
จะโดนที่สูบหรือเปล่าอันนี้เอาหลักการลง เห็นไหมเราติดเนี่ยอันนี้เป็นพันอยู่หลักการก็ลงได้เห็นไหม
นะมองไม่เห็น
ลง
สักครู่
เห็นไหมเนี่ย
อันนี้เป็นที่ล็อก
อันนี้เป็นเป็นกุญแจล็อกรหัสใช่ไหมเผื่อไว้ไปจอดเนี่ย
อ่ากุญแจล็อกรหัส
นะลงได้เห็นไหม
อืม อ๋อ
นะ
ก็ลงได้อยู่
อ่าคราวนี้ลงได้เนี่ยตอนลงปุ๊บเนี่ยแฮนด์มันอันนี้มันเบาะมันตรงใช่ไหมเขาบอกให้บิดเบาะเบาะนิดนึงเดี๋ยวจะให้รู้ว่าบิดทำไมต้องบิดเบาะ
อ๋ออันนี้คือถ้าตรงมันก็จะขนานกับ
ใช่
ตัว
อ่าอ่ะเราลองเอาลงตรงๆอย่างที่คนเขาลงกันก่อนนะ
รถเนาะ
นี่นะ นะ
อ่า
แล้วก็ตรงนี้
หมายถึงว่ายังไม่ต้องบิดเบาะใช่ไหม
อ่าตรงนี้จะเป็นตัวปลดล็อกอีกตัวหนึ่ง
อืมกดเร็วตรงนี้กดง่าย
เนี่ย ตรง ตรงตรงนี้คือไม่ใช่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมี safety ตัวหนึ่ง
อ๋อกันไว้
ตอนขี่สะเทือนยังไงก็ไม่หล่น
อ๋อ
เราต้องบิดนี่ขึ้นเห็นไหมแต่นี้ไม่มีสปริงนะไม่เหมือนข้างหน้า
ต้องบิดเอาเอง
อ่าเห็นไหม นะ มันไม่มีสปริงเด้ง
อืม
นะแต่มันเป็น safety ตรงนี้ว่ายังไงอันนี้ก็ไม่คลายเพราะว่าตัวนี้อยู่แล้วก็ต้องเอาขึ้นมาก่อน
อ๋อ ค่ะอ่า
แล้วก็ถึงจะแกะได้
เอ้ยอ๋อเดี๋ยวนะลองใส่ใหม่อืม
เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย
กึกอืม
นะ นะ เนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่มีนี่มันแกะไม่ได้
อืม ตรงนี้มันเป็นสปริงเหรอ
อ่านี่แกะนะ
เฮ้ยมันออกไปยังไงนะ
มันไม่เป็นสปริงไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่สปริงเราดันขึ้น
อ๋อมันแค่ดันดันเข้าเฉยๆ
อืม มันไม่มีสปริงเห็นไหมล่ะเมื่อกี้มันมีสปริงเห็นไหมตอนที่เราทำเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีสปริงแต่นี้ไม่มีสปริง
อ๋อ
นะ
อืม
แล้วก็ขึ้นตรงเนี้ย นะตรงนี้มันจะมีตัวล็อกไม่ต้องกลัวมันจะหลุดมันจะมีตัวถ่วงอยู่แล้ว
อืม
นะ ขี้อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อ่าขี้จิ้งจก
ขี้จิ้งจก
นี่ มาถึงตอนนี้เนี่ยเขาให้พับขาขึ้นได้ละตอนตอนนี้
ไม่ใช่เราทับจิ้งจก
ตอนนี้ยังไม่พับขาขึ้นใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ให้พับขาขึ้นได้ละ
อ๋อหมายถึงเอาที่
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วก็นะ เห็นไหม นะ
เราก็พับมาเลยใช่ปะ
นี่นี่ นี่พับเข้ามาเห็นไหม
อืม
ก็นี่
ได้ไหมได้ไหม
เนี่ยอันนี้สายนี่ เนี่ยตีนถีบเนี่ย ตีนถีบเนี่ยตำแหน่งตีนถีบเนี่ยเห็นไหม
อ๋อใช่ตำแหน่งตีนถีบไม่ถูกต้องใช่ไหม
ตำแหน่งตีนถีบมันต้องมาทางนี้เขาบอกให้มาข้างหน้าอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยให้ให้เห็นให้เห็นว่าถ้าถ้าพับไม่ได้เนี่ยตอนพับไม่ลงเนี่ยตำแหน่งตีนถีบมันจะไปงัดอยู่เนี่ย
อืม
มันจะไปงัดอยู่ตรงนี้ นะ
อ๋อ
ตำแหน่งตีนถีบมันต้องลอยลอย
พับให้ลงมา
เดี๋ยวแล้วลองใหม่เนี่ยพับมาแล้ว มันจะเข้ามาตีนถีบจะชี้ไปนี้เห็นปะ สายเบรกนี่ยังไงก็ได้ถึงปุ๊บก็ตรงนี้มันจะมีนี่ที่เราเอาหลักการลงเพราะว่า ตอนเอาขาตั้งขึ้นหลักอานมันจะมาเป็นขาตั้งแทน
อ๋อ จะช่วยค้ำไว้
อ่า คราวนี้มันยังไม่สุดนี่จะเห็นว่าตรงนี้มันมีแม่เหล็กเห็นไหมเขาทำเขาออกแบบดีตรงที่ว่ามันมี
ไหน
มันมีแม่เหล็ก
อืม
คือปกติจักรยานพับทั่วไปตอนพับอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะ งองแงงงองแงงใช่ไหม
อืม
หรือจะมีที่รัดจะมีสายรัด
เราต้องใช้สายรัดเอาเอง
อันนี้เขาจะมีแม่เหล็กมา อ่านะ
อ๋อ กึ๊บเลย
เห็นไหม
อ๋อ แม่เหล็กดูดกันเลย
เดี๋ยว สายเบรกเนี่ยไม่จำสายเบรกเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยจะเอาไปทางนู้นทางนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรใช่ไหมอืม
นะทางไหนได้ไม่เป็นไร เห็นไหมแต่โค้งมาอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม ครับโอ้
นะ
กึ๊บเลย แล้วมันหลุดไหมอะ
นะไม่ละนะคราวนี้
อ๋อ มัน
นะ
แม่เหล็กก็แน่นแล้ว
จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ถูกเห็นไหมหลบไปนิดนึงนี่
ไหน
ตอนแรกตอนแรกตอนที่เราติดเนี่ยตอนที่เราติดเนี่ยตอนที่ยาวๆติดเราต้องเลื่อนหัวมาทางนี้เห็นไหมให้ที่สูบ มันไม่ติดเห็นไหมมันมันมีช่องถ้าถ้าอยู่เนี่ยติดเห็นไหมแต่เราต้องบิดเข้ามาทางนี้
อ๋อที่สูบไม่ติด ไม่งั้นมันจะไปโดนที่พับนะ
อ่ามันจะพับไม่ได้ไหมตรงนี้จะเห็นว่าลอย
อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ก็ลอยคราวนี้เนี่ย เบาะเนี่ยจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะไปเบียดกันเห็นไหม
อ๋อจริงจริงเออ
ถ้าเราตั้งตรง
ใช่ใช่
เขาเขาถึงบอกว่าตอนตอนปรับเบาะเนี่ย พอเรานี้นะให้เราเฉียงเฉียงหลบหลบไปหน่อย เนี่ยหลบหลบนิดนึง เพราะถ้าเกิดเราตั้งตรงเนี่ยมันจะมาเบียดกัน
เดี๋ยวเบาะขาดนะ <chuckles>
ใช่เราเราหลบหน่อยนึง มันก็จะ perfect
อ๋อ
เห็นไหม
ให้เอียงนิดนึง
อ่าเห็นไหม
อ๋อ นี่คือเรียบร้อยแล้ว
ใช่เนี่ยจากรถอย่างเงี้ยเราก็เอาสามารถเอาขึ้นรถได้
อ๋อ
นะจะเห็นว่าตรงนี้ก็ไม่ถูกแฮนด์ก็ไม่ถูกพื้นไม่ถูกเลย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นจะเป็นขาตั้งตรงนี้ก็เป็นล้อตั้ง
มีส่วนเดียวที่โดนพื้นก็คือหลักอานตรงนั้น
ใช่ ใช่เห็นไหมเห็นได้ว่าตรงนี้มันก็จะหลบหลบมาที่ตรงนี้พอดี
ไหนไหนเอียงมาทางนี้ให้ดูหน่อยสิ ทางนี้
เห็นว่าไม่ถูก อย่างเงี้ย
อ่า เห็นเห็นชัด อ่า
เห็นว่ามันมันไม่โดน มันไม่โดนเป็นรอยเลยนะมันมันมีช่องว่างอยู่ นะเขียนยังได้เลยนะ นะ นะ นี่ที่เขียนให้ดู เห็นไหม
อ๋อ ไม่โดนกับขาจับกล้องเนาะ
อ่า ถ้าอยากสั้นเหมือนนี้ก็ถอดตรงนี้ออกแต่ไม่ควรไม่ต้อง
อ๋อ อ๋อ ล้อ ไอ้ตรงเท้าถีบมันก็จะไปขาเหยียบมันก็จะไป
อ่า ใช่ใช่แต่คนอย่างนี้ก็โอเคแล้วล่ะลงมาครึ่งนะถ้าเราเทียบดูจากคันนี้
อยู่ตรงนั้น อืม
จากการที่เราจะขึ้นรถมันก็ลงมาครึ่งนึงใช่เราก็สามารถตั้งได้
อืมจากอันนี้คือแบบเต็มๆใช่ไหม เต็มๆก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้ก็คือแบบพับแล้ว ดูสิ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นกุญแจล็อกรหัสเราเราจะได้ไม่ต้องพกกุญแจแล้วก็ รหัสก็คือเอายากหน่อยจริงๆไอ้ตัวนี้มันก็ไม่กี่ตังค์หรอกสองร้อยสามร้อยบาทแต่ว่าเราคล้องไปกับล้อเงี้ย
อืม
ก็เอาไปคล้องกับต้นไม้หรืออะไรเงี้ย
ให้เกิดความยากสักเล็กน้อย <chuckles>
คือ ให้เกิดความยากขึ้นนิดนึง แต่จริงๆอยากถ้าจะจะเอามันก็ตัดได้ไม่เป็นไรมันก็ทำวิธีทางแต่ว่ามันถ่วงเวลาไงหรือไม่ก็ตอนเดิน
อืม
แทนที่แทนที่แบบว่าจอดอยู่เฉยๆเดินมาถึงปุ๊บ
อ่า
เฮ้ยขี่ไปเลย
<chuckles>
เห็นกุญแจล็อกโอ้
อ่า
อย่างน้อยก็มีสิบห้านาทีอ่ะ
กุญแจ สวยงามนะกุญแจ
ใช่ไหมอะไรเงี้ย
<coughs>
อันนี้ก็ของโฟกัสอันนี้ของฟูวิว
อืม
เกียร์จะเป็นมือบิดเป็นนี้ก็คือ ง่ายๆเลยปกติเกียร์เสือหมอบมันจะมี shift ใช่ไหม
อืมใช่
เข้าเกียร์ตัวหนึ่งแล้ว shift ตัวหนึ่งอันนี้มันจะใช้ตัวเดียวกันเลยก็คือขึ้นเลยบิดขึ้นบิดลงเลยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
อ๋อบิดบิดไปข้างหน้าอย่างเดียว
บิดบิดถอยหลังขึ้นเกียร์ถอนเกียร์ได้เลย
อ๋อข้างหน้าถอยหลังอะไรอย่างนี้
ก็สะดวกดีสะดวกสำหรับ
อืม
สำหรับคนที่อ่า
ก็ใช้ง่ายเนาะจักรยานพับง่าย
ใช่ใช่ก็น้ำหนักไม่เบานะเอ้ยไม่ไม่หนัก
ๆไม่ไม่ไม่หนักมาก
ก็เขาบอกว่าประมาณสิบโลก็ประมาณเนี้ยสิบกว่าโลสิบนิดๆสิบ้สี่โลก็โอเคแหละ
โอ นิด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  <chuckles> อันนี้สีแดง Y สีแดง Y
วายวายอะไรทุกอย่างวายแดง
สีอ่า Y แดง Y แดง <chuckles>
อันนี้ก็เหมือนกันตอนเราตอนเรา test ตรงนี้ปุ๊บคันแรกปุ๊บเราใส่ได้แล้วก็เลยมาใส่คันที่สอง
อืม
นะก็สบายแหละ มันมันก็ใส่ได้
อ๋อคราวนี้เราก็ใส่ accessory เหมือนกัน
อันนี้เราฝากที่สูบลมไว้อันเดียวพอ
อ๋อ เออ ใช่ ตอนนี้ไม่มีที่สูบ
อ่าเพราะว่าไปด้วยกันก็นี้ไม่ต้องติดหรอกติดอันเดียวพอสี่คันติดกันอันเดียวถ้าเราไปด้วยกันสี่คันเราก็ติดอันเดียวพอ
อ่าติดอันเดียวพอ ใช้ด้วยกันอยู่แล้วนะ อืม
อืมติดอันเดียวสำสำรองไว้
ให้พี่วิวพกน้ำหนักคนเดียว <chuckles> โอเค
อืม อย่างเงี้ยที่ล็อกก็ติดอันเดียวพอ
โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะพับเป็นกันแล้วเนาะ พับออกมาก็จะ อ่า ครึ่งหนึ่งของรถเต็มเลยนะ อันนี้รถครึ่ง
ใช่ตอนตอนพับได้แล้วแกะไม่ยากนะ
เออ โอเคอ่างั้นเดี๋ยว
คือถ้าพับได้
อันนี้เราพับให้ดูแล้วเนาะโอเค
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องของการ เอาออกมาเนาะ คลาย หลังจากที่เราจะใช้งานทำไง